สวัสดีค่ะ คลิปนี้รุ่งจะพามาชมบอนสีท้าวรำไพนะคะ ท้าวรำไพเป็นบอนเก่านะคะ เป็นบอนป้ายสีแดงบนพื้นใบสีเขียวนะคะ ลักษณะก้านใบอะค่ะ เขาก็จะคือถ้าเป็นหลอดที่แทงมาใหม่อะค่ะ ก้านใบเขาก็ออกสีแดงนะคะ แล้วก็สีเขาก้านใบเขาจะเข้มขึ้นเรื่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะป้ายแดงบนพื้นใบสีเขียวค่ะ คือเขาจะป้ายค่อนข้างที่จะเยอะมากแล้วก็สวยมากนะคะ ท้าวรำไพเป็นบอนอีกตัวหนึ่งนะคะที่น่าสะสมค่ะ เพราะว่าเขาจะมีสีสันที่สวยงามอะค่ะ เหมาะแก่การปลูกเพื่อที่จะเอาไว้ประดับนะคะ เนี่ยค่ะ คือจะบอกว่าต้นนี้ค่ะ รุ่งรับมาตั้งแต่เขาเป็นเบบีค่ะ ตั้งแต่เขามีอยู่ สองสาม ใบอะค่ะ คือเขาจะป้ายแดงมาตั้งแต่เบบีแล้วค่ะ ก็คือเป็นใบล่างๆค่ะ ถ้าเห็นจากในคลิปนะคะ ใบเล็กๆข้างล่างค่ะ จะเป็นใบเก่าของเขาเนาะ พอเขาโตขึ้นเรื่อยๆค่ะ อันนี้น่าจะอายุประมาณสัก ห้าเดือนได้แล้วค่ะ เขาก็เริ่มเป็นสาวแล้วเนาะ เขาใบเขาก็จะใหญ่ขึ้นเนี่ยค่ะ ตอนเบบีอะค่ะ เขาก็จะใบประมาณนี้ แล้วก็ป้ายแดงมาตั้งแต่เบบีเลย อืม เป็นบอนที่สวยค่ะ สวยน่าสะสมมากๆ ใครชอบสีแดงนะคะ รุ่งแนะนำเลยนะคะ ถ้าคนชอบสีแดง บอนแดง ควรมีสะสมเนาะ ส่วนต้นนี้ค่ะ รุ่งก็จะ อ่า เลี้ยงไว้เพื่อเป็นแม่พันธุ์เนาะ แล้วก็ขยายแบ่งปันในคราวต่อไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ